ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน ก็มาพ้อกันนะครับอีกคลิปหนึ่ง นะเป็น เดี๋ยวมันนี้มาจับสองตัวบนนะครับ เดี๋ยวจะมาจับสองตัวบนก็ซึ่งจะเอาแต้มนะครับแต้มรวมสองตัวบนนี่ที่หนึ่งสองสามสี่เก้าเด้อแต้มสองตัวบน ถ้าแต้มรวมสามตัวนี่หลายโพดครับห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองคือแต้มรวมทั้งหมดสามตัว แต่แต้มรวมสองตัวบนนะครับ หนึ่งสองสามสี่เก้านะครับ นี่ผมได้จับออกมาให้แล้วนะครับ แต้มเด่นที่สุดนะครับ แต้มที่เด่นที่สุดก็คือแต้มเก้า นะครับกับแต้มสาม เด่นที่สุด นะ แต้มเก้ากับแต้มสามนี่เด่นที่สุดที่รองกับเป็นสองอ่าเป็นสี่ เป็นสองเป็นหนึ่งนะครับแต่เด่นที่สุดก็คือแต้มสามกับแต้มเก้า เป็นเลขบนนะครับ <coughs> จดไว้เบิ้งนะครับ เลขออกจังว่ากัน เอ่อ เอาสิเดี๋ยวผมเขียนใส่ไอ้นี่ให้ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนแต้มสามกับแต้มเก้านะแยกออกมาให้พี่น้องเบิ้งต่างหาก เป็น สองตัวบนเด้อ ศูนย์สาม เก้าสี่ ห้าแปด หกเจ็ด กับสองหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งแปด สองเจ็ด หกสาม ห้าสี่ แล้วก็ศูนย์เก้า สองตัวบนนะครับ เอาเอาจับตามแต้ม จับตามแต้มมันนะครับ แต่ที่นี่ตามแต้มมันมีเลขติดดับแน่อยู่นะครับ เอาแบบ อันนี้คือเลข เดี๋ยวผมให้เบิ่งก่อน เลขที่บ่ติดดับนะครับ หลักสิบสิมีศูนย์แต่หานี่ติดดับเนี่ยอยู่ ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่นะครับ ให้มันเป็นสิบสองตัวซะอืม ศูนย์หนึ่ง กับศูนย์สี่เด้อ นะครับ ปากกากับบุคคลออกแล้วล่ะสีนี่ก็ได้ อืม อันนี้เป็นเลขบนนะครับ แล้วแต่พี่น้องนะครับสิมักตัวใด นะหรือว่าที่ซื้อเบิร์ดตัวโตบ่แต่ว่าเลขที่บ่ติดดับด้วยบ่ติดดับนะครับก็คือศูนย์หนึ่งกับศูนย์สี่เด้อพวกนี้มีติดดับอยู่นะครับ ติดดับก็อย่าไปไว้ใจนะครับถ้ามักก็ซื้อซื้อในนี้นะครับสามแต้มกับเก้าแต้ม อันนี้เป็นสามแต้มอันนี้เป็นเก้าแต้มเด้ออันนี้เป็นหนึ่งกับสี่แต้มนะครับ เป็นจะได้นะครับว่าได้ตรงกับ เลขพี่น้องบ่ หรือเป็นตาคือบ่นะครับแต่สามแต้มกับเก้าแต้มนี่เด่นที่สุด นะเก้าแต้มนี่เด่นที่สุด เพราะว่าเก้าแต้มนี่มันชนกันหลายสูตรอยู่ไหมชนกับบริหมายความว่ามันสิมาเลยเด้ เก้าสามยี่สิบเจ็ดได้เจ็ดแปดเก้ามันก็อยู่ที่เลขเก้านะครับ สูตรแต้มนี่ก็ได้เอาแต้มมาตัดน้ำนะ ขั้นบบ่ติดเลยก็คือจังที่ผมบอกนั่นแหละสิได้ศูนย์กับสี่นะครับ แต่ไอ ไอสูตรหลักสิบนะครับ สูตรหลักสิบเฮาที่มันเข้ามาตลอดตลอด งวดที่แล้วบ่เข้าเด้อ ได้หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นะครับออก เก้าเก้าเจ็ดมันขลาดไปหลักหน่วยแต่งวดนี้ได้เก้าสองห้าแปดนะครับหลักสิบเก้าสองห้าแปดเบิ่งมันสิเข้าต่อบ่มันสิกลับมาเข้าได้บ่นะครับ หลักสิบเก้าสองห้าแปด หาก็มีอยู่นะครับสองก็มีอยู่ นะ เก้าสองห้าแปดคือหลักสิบ จากมันสิมาเข้าบ่เด้เพราะว่างวดว่างหันมันหลุดนะครับ อืม ไปใส่อีกกับเอาอันใดอีกกับบัด อันนี้สูตรได้เนาะเนี่ย เก้าบวกหนึ่งบวกสามอ๋อสูตรอันนี้มันเป็นแต้มล่างหรอกมั้งแต้มล่างเดี๋ยว คู่ขี้นะครับ เอาเอาตามนี้ละนะครับเป็นเลขบน นะจดเอาหรือว่าแคปไว้เอา ไปละ อืมอันนี้เลขบนเด้อ แต่ว่าเลขทั้งเบิดทั้งมวลบ่ว่ามันสิออกแบบใดมันก็ออกในนี้นะครับ แต้มรวมสองตัวบนล่าง ถ้าเป็นเลขคู่มันก็สิเป็นจังซี่นะครับจังใดก็ออก ปึ๊บ อ่ะ นี่นะครับแคปหน้าจอไว้เบิ่งว่ามันสิออกตามนี่บ่ออกทุกงวดนั่นแหละอยู่ที่เฮาเลือกถือบ่ถือนะครับ ไอ้เลขไอ้นี่ เพราะว่าแต้มผมเฮ็ดไว้ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าแล้วนะครับ ถ้าแต้มคี่นี่มันสิได้ยี่สิบห้าชุดถ้าแต้มคู่นี่มันสิได้สามสิบชุด นะครับเลขแต้มนี่ แคปหน้าจอไว้เบิ่งนะครับผู้แคปเป็นว่ามันสิออกตามนี้อันนี้ผมวงไว้ต่างหากของผมแต่อันใดเราได้อย่าไปเอาตามผมเด้อห้วยเห็นวงไว้ก็เอาโดดแล้วว่าสิว่าอีกล่ะ นะครับให้แคปหน้าจอไว้เบิ่ง ออกทุกงวดของมันนั่นล่ะ ออกทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะ นะครับ แต่บางที่มันก็ออกตัวกลับเด้แต่ว่าถ้าเกิดผู้ใดเฮ็ดแต้มบ่เป็นนะนะว่าแต้มอ้าวแต้ม แต้มสามนี่ยังแน่ล่ะสามศูนย์เก้าสี่แปดห้าเจ็ด สองหนึ่งอ่าเจ็ดหกหนึ่งสองสิมันอิหยังบวกอิหยังก็ได้ให้มันได้สามแต้มนะครับเอาอิหยังบวกอิหยังก็ได้ให้มันได้เก้าแต้มก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคให้แคปไว้ก็ผ่านไปเลขออกจากเมื่อว่ากันคันบ่มีในนี่ จังใดก็มีนะอยู่ที่มันสิออกตรงออกกลับ ออกตัวใดแค่นั้นแหละแต้มตัวใดแค่นั้นแหละนะ ซึ่งตัดก็ได้ตัดออกมาแล้วนะครับมันจะได้ประมาณนี้ เอาจากสิบสองตัวนะครับเป็นเลขบน สำหรับเลขล่างก็ <coughs> นั่นละเอาตามนั่นละครับ เลขหกนั่นแหละวิ่งหกลูดหกไปเลย เดี๋ยวผมหาคนอยู่ไซบุรใบก็ได้ ไปลงว่างไว้ใส่แล้วบุ สำหรับไอ้เลขล่างนะให้เอาสูตรหาเจ็ดเป็นหลักนะครับนาสิมาอยู่ อืม อันนี้เลขบนเด้อน่าจะแล้วแล้วล่ะเลขบน เดี๋ยวสิจับสามตัวให้นะครับคลิปหน้าก็ให้ผมคิดคักๆอีกคนนี้ก่อนแต่เลขสองตัวนี่สิอยู่ประมาณนี้ ซึ่งพี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันน้ำนะครับจาน ตัวนั้นเป็นจังซั่นเด้อตัวนี้เป็นจังซี่เด้อก็ว่ากันไปนะครับ ผมฟังเบิดแล้วผม นะแต่จริงกับหานี่ติดดับอยู่เด้อ นะหาหากับสามนี่รู้สึกว่าติดติดดับแน่อยู่ แต่ที่บ่ติดดับเลยก็คือศูนย์กับเนี่ยศูนย์หนึ่งศูนย์สี่นะครับ โอเคอันนี้เป็นเลขล่างนะครับถ้าผู้ใด มีกำลังก็รูดไปเลยนะครับรูดหก สิบเก้าประตูนะแต่ถ้าเกิดผู้ใดบ่มี กำลังปานใดก็ เอาแบบบ่พลาดเลย นะก็คือให้รูด รูดหกไปเลยนะ ไปกลับมันก็สิบเก้าประตูหรอกว่า แต่ว่าขั้นบ่รูดก็เอาตามนี้นะครับ ถ้ารูดได้ก็รูดนะครับการพลาด คือกัน เลขล่างหน้าสิมีหกนะครับ เออ นั่นละเอาตามนั่นละครับเลขอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปสิจับสามตัวจัก บ่เอาหลายดอก เขาก็เขาอ่ะจักสิบชุดสิบสองชุดก็พอนะครับให้ผมคิดคักๆก่อน อ่ะอันนี้เป็นเลขล่างให้วิ่งรูดหก เด้อขั้นไผวิ่งรูดหกบ่ได้ก็เอาตามนี้นะครับห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าหก หกสี่หกห้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกศูนย์มันก็กลับในตัวมันอยู่ดอกว่าหกห้าห้าหก ว่าล่ะ เจ็ดหกหกเจ็ดหกแปดแปดหกอยู่แล้วนะเก้าหกหกเก้าของมันอยู่แล้วมันก็กลับของมันในตัวอยู่แล้วนะครับ แต้มนี้แต้มขี้บ่ถ้าแต้มขี้ก็ อย่าเอาแต่ในนี้ นะแต่ว่าในนี้ก็ค่อนข้างสิแน่นอนกว่าถ้าบ่เกิดเอาในนี้แต้มขี้ก็จะมี อ่าหกห้าหกเจ็ดหกสามมันบ่ล่ะ หกเก้าก็เป็นแต้มขี้สินะ ถ้าแต้มขี้นะ หกสามหกห้าหกเจ็ดหกเก้า หกหนึ่งเนี่ย เออหกหนึ่งหกสามหกห้าหกเจ็ดหกเก้าถ้าเกิดว่าเชื่อว่าแต้มขี้นะครับ ก็แล้วแต่พี่น้องจะไปตัดสินใจพิจารณานะครับผมก็เป็นแค่แนวทางนะแต่วิ่งรูดหกไปเลยอืม อันนี้เลขบนนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้เดี๋ยวจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกัน ผมบ่ได้มาบวกให้เบิ่งดอก แต่เลขอะมันมีการคิดการคำนวณอยู่แล้วล่ะนะผมบ่ได้เอา มาบวกให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวมีเวลาก่อนเดี๋ยวผมจะมาบวกให้เบิ่งนะครับว่าอีหยังเป็นอีหยังแบบใด นะ สำหรับผู้ติดตามอยู่ก่อนเพิ่นก็บ่ยากแล้วเพิ่นฮู้อยู่ <laughs> ผู้เข้ามาใหม่ก็ทำใจแน่เด้อห้วยสิมาได้จังไดคือบ่บวกให้เบิ่งแน่ว่า นะครับบ่เป็นหยังก็เบิ่งไปก่อนนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะสวัสดีครับ